เมื่อคุณเป็นคนเดียวที่ไม่เหมือนเพื่อน
เฮ้ยแก เมื่อคืนแกได้ดูปะพระเอกดงดังซุงอ่ะกำลังจะสารภาพเลย ตัดจบอ่ะ ฉันเนี่ยร้องกรี๊ดเลย
ดงดันซุงพระเอกเรื่องอะไรอ่ะ
เออ นี่ก็ดูเหมือนกันโคตรค้าง
อ่ะ
เราต้องรออีกทีต้องศุกร์หน้าน่ะ
เออสุกร์หน้าเลยอ่ะอืมอืม
ก็เลยไม่มีอะไรทำก็เลยเข้า Free Fire ไปเล่นเกมรู้ป่ะได้ของฟรีด้วยนะเว้ย
เฮ้ยแกอย่าบอกนะว่าแกได้ไอ้นั่นอ่ะ
ได้ของฟรี
ทรูแจกเพชรฟรี
อ่าใช่ใช่
คือเมื่อเช้าอ่ะ ฉันเช็คดวงในแอป
เช็คดวงจากไหน
เขาบอกว่าฉันจะเจอเรื่องที่ไม่ทันตั้งตัว เจอเลยจ้า คนคุยเก่าทักมา
นี่ก็เช็คเหมือนกันเมื่อเช้า เขาบอกว่าระวังจะเจ็บตัวกระทันหัน เชื่อป่ะผ่านไปแป๊บเดียว เดินเตะขาเตียงเลยเว้ย
แล้วแกได้ซื้อแพ็คนั้นปะ
괜찮아. 괜찮아요.
ที่เขาแถมประกันอุบัติเหตุอะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ประกันอะไรวะเนี่ยมีแถมด้วย
งงงง
เอา
งโหลดแอป ทู ซี แพ็กเกจเสริมเพียบ
ไม่ว่าจะดูซีรีส์ เล่นเกม ดู YouTube ไม่มีโฆษณาคั่น
เช็คดวงหรือจะซื้อประกันก็ได้นะจ๊ะ ซับทุกสไตล์ แพ็คเสริมคุ้มๆเพียบ ใช้แอป True โหลดเลย